SunitJo Travel Channel นะครับ แอบถ่ายจันทิมา Travel นะครับ ดูครับความพยายามของเขาฮะ ไปดูบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ร้อนไหมฮะ กระโดดลงไปดูสิ
โอ้โหกระโดดไม่ได้ตรงนี้สุดแน่เลยถ้ากระโดดลงไปตรงนี้ ก็จะเป็นแบบ
ถึงก็เสียชีวิตเลยนะ ถ้ากระโดดลงไปนะโอ้โห พองแน่ครับ ควันขโมงขนาดนั้นนะฮะ
ต้องเป็นคล้ายๆแบบแร่อะไรบริเวณขอบบ่ออะค่ะ
แต่ไม่ใช่กรดกำมะถันแน่นอน ไม่ใช่แร่ไข่เน่าแน่นอน เพราะว่าไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นกำมะถันเลยอ่ะ
ต้องทำจากบ่อน้ำร้อนเลย
มันจะเป็นน้ำร้อนบริสุทธิ์นะฮะ ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนอะไรทั้งนั้นเลยฮะ เพื่อนๆมาดูได้เลยครับที่นี่ฮะ ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะที่ได้มาดูนะฮะ <laughs>
โอ้โหมีไข่ด้วย
ตาอย่างอื่นเลย
ไข่เต็มท้องเลยโหไฟอย่างอึ่งเลยค่ะเมื่อกี้อยู่นี่กระโดดลงมา ตรงนี้ค่ะ
อ๋อคลิปนั้นของSunitJoนะครับ ตาอย่างอึ่งนะฮะ ไม่ใช่ตาอย่างเขียดนะฮะ
ก็ถึงกับขาวโพลนสุดเลยนะคะอึ่งตรงนี้กระโดดเข้ามาข้างในตรงนี้เองนะคะ
สุกเลยครับ กระโดดลงไปได้ยังไง กระโดดลงไปเขานึกว่าเป็นน้ำตกมาฮะ น้ำตกเย็นๆอะไรเงี้ยครับ คิดผิดครับ ที่ไหนได้เป็นน้ำพุร้อน เป็นน้ำร้อนนะฮะ สุกเลย
โอ้ ข้างใต้มี อึ่งตัวนึงเอ๊ะทำไมอึ่งเยอะ
อ๋อ แบบว่าเขามาช่วงหน้าฝนหน้าอะไรเขามาเล่นอะไรเงี้ย
สุกนี่ต้องเอาตู้นะคะสุก
ไม่เน่า เพราะว่าสุกแล้วไม่เน่า มันสุกแล้วไม่เน่าฮะ ก็คือเหมือนกับสตาร์ฟไว้แล้วฮะ รอย่อยสลายอย่างเดียว เดือดผุดๆๆๆนะฮะน้ำนะฮะ
ท่าสะท้อนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ สวัสดีครับ